โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โอ้ย เกือบสิบ่รอด เอาเอฟเฟกต์ขึ้นอีกแน่ อาจารย์หวาย ช่วยเสียงนะหน่อย สีแดง บาดนี้ ปัจฉิมภาคอนคำแถลงแจ้งเหตุ ฟังข้าเทศน์ทุกด้าน คันบ้านแมง ม่วนกะใจนะ เพิ่นว่าบุญก่อไว้หลายน้อยก็มีผล สาดือดนต้องเห็นผล ตอนพลาจริงแท้นะ อันนี้แม่เฮาสร้างนำกุศลกำดามน้อย ได้เพิ่งพาเพียงเล็กน้อย กุศลน้อยเจ้าแต่งทำ นะสร้างป่าเสริฐเลิศดามทำให้เกิดผลหลาย นะบุญหากสายลังเสีย สองปากกายความกังกับกายแก้วเวียนกรรมกรรมอันดีเดียขีขีดไขคอสุดสิ้นส่วนกเกษม แสนสาบเสื่องพระลาเมตตาเจ นะ มาโน หวนคนเกียรติอันขบวนเบิ่นเบื่องนำพุทธบริษัทเสีย นำ พุทธบริษัทเสือแสวงบุญเป็นเหตุโปรดอันเอื้อนทั้งเกลือหลอกก็พ้น พูนบาปเปลืองเพียงภาพเสมอเมื่อนะเมียงเมียงมนขันดังกำกงหล่อเลืองเลืองลวนอานิสงส์สมมาตอโหสีอำนาจสร้างสินแก้วเกิดคุณ โอว่าบุญบาปนี่มียิ่งเจ้าจริงหลาย บ่เป่าหลายทำเพียนเทพสวรรค์สู่ขามนะจังว่าทำดีไว้ควรความดีได้สร้างก่อน จังว่าทำโนเอาไว้ความดีได้ดีแน่ ทำสัวได้สัวแท้ดังคำตานอพุทโธ นะนี่ท่านก่อนกะสวนโลขอสรุปปงบ ด คำเทศของตถาคตหากแม่นจริงเดือนลามนะผลสินธรรมมี เท อานิสงส์ขันสงคามเฮาปล่อยปลากับนกน้อยกุศลน้อยเจ้าแต่งทัน จังว่าบ่แม่นของขี้หายไม่มากมหาศาลนะ เกิดบันดาลมีผล ดังจริงจะมาแล้วนะ คือหลังสามนินแก้วกะทำมาตั้งแต่เกิดนะกะทำมาเกิดคาเพียงกตัญญู บวกกับเพียงเมตตาอานิสงส์จังมากล้นกันพ้นโตตอบสนอง นะขอบอกโยมน้อพี่น้องพ่อและแม่ผู้ฟังไข่ นะ ให้สนใจในธรรมะบอนพระโคเพิ่นสอนเจ้า เนนะ การแทนคุณสองเท่าให้ฟังเอาสืบต่อ สิบอกเพียงย่อย่อพอได้อ่านเห็น นะการแทนคุณบ่แม่นของเด่นเด่นสีเด่นได้สันทานหาประการคุณทำตอบสนองสองทาน ข้อที่หนึ่งการแทนนั้นนั่นคือการขันเดียงตอบอย่าไหลได้ละทานกันสองเท่าเปียวพอย นะข้อที่สองงานใหญ่น้อยให้เจ้าซอยกะทำแทนอย่าสิเอาภาลาให้เพิ่นทรมันกวมนัง เพิ่นเป็นสมคนเฒ่าให้เศร้างานคันผักพรโปรดพาลายหีบพรสงสารทอนผู้อ่อนแอ ขอที่สามอย่าให้เสียเสือเท พ่อและแม่สิไอเขา นะ อย่านำเอาความเสียใส่ตาคุณให้มองมัว นะขอที่เสียปฏิวัติตัวให้ตรงตั้งหับมุนมั่งที่เพิ่นแบ่งเลิกแสวงขันเที่ยวเด่นจึงควรไล่หับบุญ หาขอ จังว่าขอที่หาจะได้บุญเมื่อเพิ่นจากในลำนะคือเพิ่นถามนอกาลาให้แต่งบุญหนุนสวย นะ ให้คนขวยโนตามนี้คนความดีสิบังเกิดทำใบ เถิดโมเจ้า งสิเอาเข้านะใส่โทษนั้นละนาน สัพพะโย โอ้ย คือว่าเมื่อยแต่เนาะ หันใจกับสิบ่ติด เครื่องเสียงก็คือว่าแห้งแต่ว่า คือบ่มีเอฟเฟกต์อีสังเลย เอาก็จบลงไป การตอบบุญแทน